สวัสดีครับทุกคนเรามาทำ Quiz Game กันต่อนะครับ lesson ที่ ยี่สิบหก คราวนี้เราจะมาเขียนสคริปต์เพื่อให้แอนิเมชันและก็ภาพนั้นนะครับแสดงขึ้นมาพร้อมกับคำถามที่เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเอาละครับจาก lesson ที่แล้วที่เราสร้าง Visual ครับแล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถามใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนสคริปต์เพื่อให้เครื่องหมายคำถามนั้น ขึ้นมาคู่กับคำถามที่เกี่ยวข้องนะครับอ่าเราก็มาที่ script folder นะครับ script folder ใน asset นะครับ แล้วก็ question generate นะ ไปที่สคริปต์ที่ชื่อว่า question generate นะครับ double click เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเปิด Visual Studio ขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างคำถามอีกคำถามหนึ่งครับ เป็นคำถามที่ ห้า ซึ่งจะให้มีเนื้อหาเกี่ยวกับรูปภาพที่เราเพิ่มเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เราก็ขึ้นไปนะครับตรงนี้ครับ question number ตรงนี้นะฮะ void update นะครับ question number random range หนึ่งถึงหกนะครับ เปลี่ยนเป็น ห้า จาก ห้า เป็น หก เพราะเดิมเรามี สี่คำถามใช่ไหมครับ เราก็มาแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ต่อนะครับ แล้วเราก็มาไฮไลท์ตรง if question number สี่ นะครับ ไปจนถึงปิดปีกกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ control C cat นะครับ เพื่อคัดลอก แล้วก็มาคัดคิดตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter สองที แล้วก็ control V เพื่อจะวางลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เรามาเปลี่ยนจากเลข สี่ นะครับ เป็นเลข ห้า ด้วยนะครับ question number เสร็จแล้วนะครับ question display นะครับ new question อันนี้เป็นคำถามใช่ไหมครับ ซึ่งคุณจิ๊บก็เตรียมไว้ให้ในเว็บไซต์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์เอง เราก็มาที่เว็บไซต์นะครับอ่านะครับ ข้างใต้วิดีโอนะครับ เราก็มา ไฮไลท์ question ห้า นะครับ ตรงนี้ ไฮไลท์ control C cat แล้วก็กลับมานะครับ แล้วก็มาไฮไลท์ how old is the world control V ลงไปนะครับ แค่นี้ แล้วเราก็นะฮะเปลี่ยนคำตอบด้วยนะครับคำตอบก็อันนี้คือคำถามบอกว่ามีเกมอะไรนะครับที่จะที่ที่เราจะเห็นสิ่งนี้สิ่งนี้ก็คืออะไร สิ่งนี้ในที่นี้นะครับครูชิปหมายถึงเจ้ารูปนี้นะครับ รูปเครื่องหมายเดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้นี่ครับ รูปเครื่องหมายคำถามเนี่ยว่าเกมอะไรจะมีอันนี้นะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างมี choice อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมาดูกัน เราก็มา A นะครับไฮไลท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Z E L D A Zelda ข้อ B นะครับ six month ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Halo นะครับ แล้วก็ข้อ C นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Mario นะครับ Super Mario นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับไฮไลท์แล้วก็ Final Fantasy นะครับ Final Fantasy อ่า เอาละครับ ทีนี้ แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องก็คือ C นั่นเองนะครับ C ใหญ่นะครับ ก็คือเกม Mario ที่จะมีรูปเครื่องหมายคำถามใช่ไหมครับ โอเค เอาละครับ แต่ว่าคำถามนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปด้วย ทีนี้ก่อนจะเพิ่มรูปภาพนะครับ ให้เราขึ้นไปที่ข้างบนนะครับ ตรง คลาสของเรานะครับ เดี๋ยวกูชิด ขยายหน่อย อ่า ชิดมาตรงนี้ อ่า นี่นะครับ ตรงถัดจาก public int question number นะครับ เราสร้างตัวแปร สร้าง game object ขึ้นมานะครับ เราก็ enter แล้วก็พิมพ์ว่า public เว้นวรรค game object นะครับ แล้ว enter เอ่อ tab ไปเลยครับ เว้นวรรคชื่อว่า visual นะครับ V I S U A L แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง semicolon ไปเลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับเรามาดับเบิลคลิกคำว่า visual ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ control C cat นะครับ เพื่อคัดลอกไว้ก่อน จากนั้นกลับลงไปที่คำถามสุดท้ายที่เราสร้างเมื่อกี้ ตรง choice d doc นี่นะครับ แล้วก็ enter ครับ แล้วก็ control V ลงไปนะครับ visual ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง dot set active นั่นเองนะครับ set active แล้วก็ให้เป็น true ครับ เปิดวงเล็บ T R U E นะครับ กดแท็บไปได้เลยนะครับ สองครั้ง อ่า จากนั้นนะครับเราก็ control S เพื่อบันทึกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่อีกสคริปต์หนึ่งนะครับ ไปที่ answer button ดูซิเปิดไว้ไหม เปิดอยู่ครับนี่ answer button script นะฮะ เปิดมาที่ตรงนี้ แล้วก็นะครับเราขึ้นไปข้างบนตรงที่สร้างตัวแปรทั้งหลายก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดจาก Game Object Base Display ตรงนี้นะบรรทัดที่ สามสิบห้า นะครับ ก็มาข้างหลังแล้วก็ Enter สัก สอง ทีนะฮะ สร้าง Game Object เหมือนกันนะครับ Public นะครับ เว้นวรรค Game Object นะครับ เว้นวรรค Visual นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะ แล้วก็ปิดท้าย Semicolon เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับ scroll ลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ I enumerator next question นะครับ แล้วก็ถัดจาก yield return new wait for second ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับว่า visual ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ กดแท็บไปเลย dot set active ใช่แล้วครับ แล้วก็เปิดวงเล็บครับ false นะครับ fa กดแท็บไปได้เลยครับ false แล้วก็แท็บอีกทีหนึ่งเพื่อปิดวงเล็บและ semicolon นะครับ แล้วก็นะครับ save control S เพื่อ save บันทึกไว้เลยครับเอาละครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่ Unity กันนะครับอ่าก็คือว่าเราเขียนสคริปต์เพื่อให้ภาพนี้ขึ้นมา ก็ต่อเมื่อจำเป็นก็คือก็ต่อเมื่อ question เป็น question ห้า ใช่ไหมครับทีนี้นะครับมาที่ master control นะครับ เช่นเคย เรามีสคริปต์ใหม่เออโค้ดใหม่ขึ้นมาตรง visual ตัวแปร visual ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ เป็น game object เราก็ไปลาก visual ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปใส่ตรงนี้นะครับ game object ปุ๊บนะครับ ก็เป็นการเชื่อมโยงกันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือใน script answer button script นะฮะ ที่มี visual ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เช่นกันนะครับ เดี๋ยวก็จิบเข้าไปใกล้ๆอ่ะแล้วเราก็หยิบ visual ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปหย่อนตรงนี้เช่นกันนะครับ อ่า เรียบร้อยเอาละครับ ทีนี้ เรากด play นะครับ กด play แล้วก็มาทดสอบดูซิอ่า where is Japan ไม่เป็นไร อันนี้เราไม่ใช่คำถามที่เราต้องการ B Asia นี่ครับมาแล้วเห็นไหมครับ ถ้าคำถามเป็นวิดีโอเกมซีรีส์ Would you see this เนี่ย เราก็ขึ้นรูปนี้มา สมมติคุณจิ๊บตอบมาริโอไปนะครับ ตอบถูก ไปคำถามถัดไป อ่า นี่ครับไม่มีรูปขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ใช่ อ่าคำถามเมื่อกี้ถูกไหมครับ เอาละ กด stop ไปก่อนนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาเซฟซะหน่อยนะครับ โอเค เอาละครับสำหรับ tutorial วิดีโอนี้นะครับ ก็จบไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับ Gencode ลาไปก่อน สวัสดีครับ